สินเชื่อทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์อนุมัติไวรับเงินภายใน สอง ชั่วโมง ผ่อนนานสูงสุด หกสิบ เดือน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับ ครับ ตอนนี้ช่อง YouTube ของเรานะครับ ก็จะมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะชื่อว่า Keng KK เหมือนกันเลยครับ ยังไงอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันนะครับ ครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากติดต่อสอบถามหรือว่าพูดคุยนะครับ ก็สามารถแอด line Official มาได้นะครับ ก็คือจะชื่อว่า Keng KK เหมือนกันเลยครับ แต่อย่าลืมตัวแอดข้างหน้านะครับครับสำหรับสินเชื่อนะครับที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะครับ จะเป็นสินเชื่อนะครับทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะเป็นสินเชื่อของบริษัท KTC นะครับ ซึ่งบริษัท KTC นี้นะครับจะเป็นบริษัทในเครือของธนาคารกรุงไทยนะครับ โดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะอนุมัติเนี่ยค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ทางเรานะครับสามารถได้รับเงินเนี่ยภายใน สอง ชั่วโมงนะครับ หลังจากตัวสินเชื่อตัวนี้ทำการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับ ทางเราสามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ เดือนเลยนะครับ ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ก็สมมุติเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดวงเงินอนุมัติของเราเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ และทางเรานะครับเลือกเนี่ยที่จะผ่อนชำระเป็นระยะเวลา สิบสอง เดือน ค่างวดนะครับที่เราจะต้องส่งในแต่ละเดือนหรือว่าแต่ละงวดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับครับในส่วนของช่องทางการสมัครนะครับ ทางเรานะครับสามารถสมัครผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์สมัครเนี่ยเอาไว้ข้างใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็ให้ทางเพื่อนๆนะครับ กดคลิกเข้าไปที่ลิงก์นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วนนะครับ หลังจากนั้นนะครับประมาณนะครับ สองถึงสาม วันนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อมายังเราเพื่อเดินเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้ให้กับทางเรานะครับ ในส่วนของคุณสมบัตินะครับของผู้ที่สามารถยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ทางเราเนี่ยจะต้องมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง หกสิบห้า ปีนะครับ ข้อที่สองนะครับ ทางเราจะต้องมีรายได้เนี่ยมากกว่า แปดพัน บาทต่อเดือนนะครับ ข้อที่สามนะครับ ทางเรานะครับจะต้องมีอายุงานเนี่ยมากกว่า สี่ เดือนนะครับ ถึงจะสามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ ในส่วนของเอกสารนะครับที่เราจะต้องเตรียมเพื่อใช้ในการเดินเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้นะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นสำเนาบัตรประชาชน ตัวที่สองนะครับจะเป็นสำเนาทะเบียนบ้าน ตัวที่สามนะครับจะเป็นเอกสารรายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือน หนังสือรับรองเงินเดือน หรือว่าใบทวิห้าสิบนะครับ ตัวที่สี่นะครับจะเป็น statement ย้อนหลัง หก เดือนนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นเล่มทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ จะต้องเป็นเล่มจริงด้วยนะครับ ถึงจะสามารถนำมาใช้เป็นหลักฐาน หรือว่าเอกสารในการยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ โดยภาพรวมนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นอยู่หลายจุดเลยนะครับ จุดแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของระยะเวลาในการรับเงินนะครับ ถ้าเกิดว่าทางเรานะครับได้รับอนุมัติแล้วเนี่ยทางเราสามารถรับเงินเนี่ยภายใน สอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ จุดเด่นอย่างต่อมาเลยนะครับก็คือทางเรานะครับสามารถเลือกผ่อนชำระได้นานสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ เดือนเลยนะครับ ก็ค่อนข้างนานเลยนะครับ แต่ว่าตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะมีจุดพิจารณาอยู่จุดหนึ่งเลยนะครับ ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับ จะต้องส่งไฟแนนซ์เนี่ยหมดก่อนนะครับ ถึงจะสามารถนำเล่มเนี่ยมาใช้เป็นหลักฐานในการขอสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ ครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับได้ลองสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับ ได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ